เท้าพลิกแล้วบวมเวอร์รวมวิธีลดบวมหลังเท้าพลิกโดยนักกายภาพบำบัดลักษณะของเท้าพลิกที่เจอบ่อยคือบิดเข้าด้านใน
ทำให้เอ็นทางด้านนอกเนี่ยบาดเจ็บแล้วก็บวมขึ้นมา วิธีแรกนวดลดบวม เราจะลูบบริเวณเหนือจุดบาดเจ็บก่อนนะคะ ใช้การลูบเบาๆสบายๆไม่ต้องออกแรงกด จะใช้โลชั่นหรือน้ำมันร่วมด้วยก็ได้ค่ะ เมื่อลูบบริเวณต้นขาแล้วก็ต้องมารีดบริเวณหน้าแข้งด้วย งอเข่าตั้งแบบในคลิปก็จะช่วยได้มากค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะวางเท้าสบายๆบนผ้าหรือหมอน ใช้นิ้วโป้งไล่เบาๆบริเวณที่บวมขึ้นไปด้านบน หลังจากนั้นก็ลูบบริเวณหน้าแข้งไล่ขึ้นบนเหมือนเดิมทำในท่าตั้งขาขึ้นอีกเซตหนึ่งนะคะ ลูบเบาๆบริเวณข้อเท้า แล้วก็อย่าลืมไล่ลงมาหน้าแข้งเหมือนเดิมนะคะ และก็ปิดส่งท้ายด้วยการลูบบริเวณต้นขาอีกทีนึง รวมๆแล้วนักกายภาพจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ อย่างที่สองคือเทคนิคการ compression หรือการใช้ผ้ายืดพันบริเวณที่บวมค่ะ ให้พันเป็นวงธรรมดาสักสองทบบริเวณเหนือจุดที่บวม หลังจากนั้นเฉียงผ้าลงเล็กน้อยให้เกิดจุดตัดกัน จุดตัดนั้นควรจะพาดผ่านบริเวณที่บวมที่สุดนะคะ ซึ่งก็มักจะเป็นบริเวณข้างนอกของเท้า ตำแหน่งที่เอ็นอยู่เลยค่ะ แต่บางท่านที่บวมมากๆ บวมทั้งสองฝั่งทั้งในและนอกเลย สามารถให้จุดตัดอยู่ตรงกลางได้ค่ะ พันให้เลยจุดบวมไปสักนิดนึงนะคะ แล้วก็บริเวณเหนือข้อเท้าก็ให้พันเป็นวงธรรมดาปิดจบค่ะ เท่านี้ก็จะเสร็จเรียบร้อย นอกจากนี้ก็ยังมีวิธีลดบวมแบบอื่นๆ เดี๋ยวเราจะค่อยๆทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ กดติดตามไว้ได้เลย